สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer แล้วก็ชาว Line Ranger ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger Season 3 แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะซีซั่น2อ่ะผมไม่ได้เปิดกาชาเลยนะครับ เว้นไปเดือนหนึ่งนะฮะเก็บ ruby ไว้นะครับ ก็เดือนนี้ครับผมรอคอยมาค่อนข้างนานเลยครับสำหรับเดือนธันวาคมนะฮะที่จะมีกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับหรือคาดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีนะครับ เพราะเห็นปีที่แล้วเนี่ยแต่ผมไม่ได้เก็บไว้นะก็คือแบบช่วงปีที่แล้วผมเล่นไม่ทันนะครับก็คือเพิ่งมาเล่นช่วงต้นปีนี้ คือช่วงปีที่แล้วเนี่ยไอตัว limited ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ออกมาหลายตัวมากๆ มาประมาณน่าจะ5ตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัวที่แบบโหดมากๆครับ span เล็กมากๆครับอย่างไอตัวนอนเอ็ดเวิร์ดไอตัวนั้นโหดนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอโหดอยู่นะแล้วปีนี้ออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ limited ก็คือตัวอะไรอะเลียวนาร์ดซันต้าโอ้โหเดี๋ยวนี้เอากบเขียวมาเล่นแล้วเหรอนี่ ขนาดกบเขียวยังเป็น Ranger โอ้โหบ้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเปิดตัวนะครับซุปเปอร์เลียวนาร์ดกาชานะครับ โอ้โห มาจนได้นะครับ ผมเก็บกบเขียวไปเพื่ออะไรเนี่ยมันมานะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เพชรกี่เม็ดเปิดเลยนะฮะน่าจะแพงน่าดูนะ เพราะมันรับรองแน่นอนครับ1ตัว ยังไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ4ทุ่มนะครับ วันสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะ เป๊ะๆเลยครับ4ทุ่มปุ๊บผมอัดเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้อะไรครับ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับ แล้วก็มาเล่นเลยนะ เดี๋ยวไปดู โอ้ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย หลอกให้คนเติมเงินอยู่แล้วนะครับ คุ้มจริงๆเลยนะ ได้2เท่าเนี่ย แต่ค่อนข้างแพงนะฮะ ผมเก็บ ruby ไว้ค่อนข้างนานครับ อันนี้เป็น ID สำรองก่อนนะฮะ เดี๋ยว ID หลักอาจจะเปิดช่วงท้ายคลิปหรือว่าคลิปหน้านะครับ ดูก่อน ดูว่าคลิปนี้จะยาวหรือเปล่านะฮะ มีประกาศอะไรแล้วหรือยัง อ่ะเดี๋ยวดูก่อนไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ อัปเดตอ่ะ1ธันวาบอกแค่ Ranger อ๋อ ไอซูเปอร์เรโอนาร์ดครับ ได้แค่3ครั้งต่อวัน แล้วก็จะมีอีเวนต์ครับ โอ้แค่อีเวนต์เดียวเนี่ย เอามาทำไมแค่อีเวนต์เดียว อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ จะได้รับ5 ruby แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทุกวันหรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้ทุกวันนะครับ น่าได้แค่ครั้งเดียว อ่ะ ไปดูที่ตัวกาชาเลยครับ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย เก็บ ruby มาค่อนข้างนานครับ ตัวนี้มันเก็บง่ายเพราะผมเก็บมาตั้งแต่ช่วงซีซั่น2นะฮะ คือแบบช่วงนั้นรู้สึกว่า level up มันจะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เก็บมาจากกิจกรรมด้วยครับ แต่ผมเสียดายไปอย่างหนึ่งนะ ไอช่วงกิจกรรมที่มัน bug ไอแจกไอตัว100เม็ดนะครับ ruby ผมพลาดไปครับ ไปเห็นช้าไปฮะ แล้วก็เข้าไปทีก็ไม่ได้แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าผมอัปเดตตัวเกมให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ก่อนนะครับ ก็เลยเข้าไปอีกทีก็ไม่ได้แล้วนะครับ เสียดายมากๆ โอ้โห กบแดงนะครับ5ตัวนะ สุ่มได้5ครั้งนะครับ300 ruby แพงไปแล้วนะครับ โอ้โห แพงแพงโคตรเลยเนี่ย ถ้าสุ่มได้กบแดง5ดาว4ตัวแล้วก็ได้รับรอง7ดาวตัวนี้ตายเลยเนี่ยนะฮะ ผมไม่กล้าเสี่ยงนะครับ กบแดงเนี่ยไม่เอานะฮะ คือได้ไงก็พออย่างนั้นครับ เพราะมันแพงมากครับ ไม่ไหวนะ ให้คนที่เติมเงินเขาเปิดไปนะไอตัวนี้นะครับ กบกระชาเนี่ย เอาตัวก่อนแล้วกันนะครับ เอาตัวสักครั้ง2ครั้งก่อนนะ ของฟรี เก็บไว้เยอะเหมือนกันครับ ยังไม่ได้เปิดเลย มา ครั้งแรกครับ ตั๋ว มา ให้มันหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไป โห ไอตัวนั่งหมุนนี่ยังเหมือนเดิมอยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ ตัวแรก อะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห แซนดี้ มาอีกครั้งก็ได้ครับ สำหรับตั๋ว อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง มาครั้งหนึ่งเป็น โอ้โหมาลำหอกตัวฟรีอีกแล้ว ผมนี่ลุ้นเหมือนกับเบ่งขี้เลยนะครับ <laughs> โอ้ย มาถึงก็ดูไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ยมาเอา ruby เลยกันนะครับ5+1เป็นอะไร อ้าวเฮ้ยเด็กเบิร์ดเด็กมันหลุดอะไรตอนนี้วะเนี่ยเมื่อกี้รางมันไม่ค่อยดีครับเด็กมันหลุดขอท่องก่อนครับเอาคาถาอะไรมาท่องดีโอ้มาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยมาเพียงเอาพี่ท่องคาถาเกอร์เลยเฮ้ยเน็ตมันหลุดจริงเหรอเนี่ยแป๊บนึงนะแต่เข้าหน้าอื่นได้นะครับแต่เข้าเปิดกาชาไม่ได้บ้าเลยกาชาที่ใช้ตั๋วมันไม่มีปัญหานะฮะแต่ใช้ ruby เนี่ยปัญหาเกิดเลยนะครับไม่รู้เป็นที่ผมหรือเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเอาใหม่ ท่องคาถาก่อนนะครับกบจงมา มาเอาไม่มาแล้ว มันเปิดไม่ได้อะ ผมว่าไม่ได้เป็นที่เน็ตผมนะน่าจะเป็นที่เซิร์ฟมากกว่านะครับคนเปิดเยอะหรือเปล่านะฮะเพราะมันช่วง4 ทุ่มพอดีด้วย ตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับรายละเอียดในการเข้ากิลด์ผมนะครับจะมีแจ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับให้อ่านให้ละเอียดก่อนนะฮะก่อนที่จะสมัครเข้ามานะครับเพราะเนื่องจากมีเงื่อนไขหลายเงื่อนไขอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเทพมากนะครับแล้วก็มีกิลด์อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องออกมาเข้ากิลด์ผมนะฮะโอเคเข้ากิลด์ที่เพื่อนๆอยู่แล้วก็อยู่ต่อไปนะฮะประมาณนั้นไหนๆพูดแล้วพูดสักหน่อยก็ได้นะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ให้อ่านที่ตรงแชทกิลด์ครับหรือว่าอ่านที่ประกาศตรงนี้ก็ได้นะครับอ่านด้วยนะแล้วก็ทำตามนะครับไม่ทำตามอาจจะโดนเตะออกนะฮะแล้ววันนี้จะได้เปิดไหมเนี่ย ลองกดดูก่อนได้วะไม่ได้มันเป็นอะไรนะครับมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงมันจะยังไงเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับ น่าเป็นที่ตัวนี้แหละมันบั๊กอยู่นะเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีปัญหานะครับ อดหัวร้อนเลยนะครับเมื่อกี้หัวกำลังเริ่มร้อนนะเปิด2ตัวกากๆไปนะ ครั้งนี้น่าจะเปิดได้แล้วนะรู้สึกว่าเมื่อกี้มีโหลดแผ่นนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลองลุ้นจนหมดเสี่ยวแล้วนะเนี่ยนะครับ <laughs> เปิดได้หรือยังท่องคาถาสักรอบครับท่องคาถาก่อนเปิดแล้วกันโอ้มันลุกกุกกุย เฮี้ยงเปิดได้ยังเปิดได้ยังเอ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้ว5+1 Ranger ตำนานจะเป็นอะไร Ranger ตำนานโอ้โหไอ้บ้านี่มาอีกแล้วมา2รอบไปเนี่ย แซนดีโอ้ อย่างกับแมดแม็กเลยนะเนี่ยตัวนี้นะครับเว้ย2โอ้ยมาแล้วเว้ยโอ้โห limited นะครับ6ดาวก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้เลยนะฮะ limited ก็คือ limited นะครับก็คือถ้าผ่านเดือนนี้ไปโอกาสได้อีกก็คงอีกนานนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนแบบอย่างที่ผมบอกนะคริสต์มาสปีที่แล้วครับไม่ได้ไม่มีอีกแล้วนะไม่มีให้มาหาใหม่อีกแล้วเสียดายนะที่ผมไม่ได้ครับแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ดีอะไรมากมายนะครับ6ดาวก็ดีใจมากแล้วนะเนี่ยตัวที่3อุ้ยตัวใหม่มา2เลยเว้ยโอ้ย7ดาวยังดีครับดีกว่าไม่ได้เลยนะสี่ เอ้ย ไอเจมนี่มันเท่ดีนะแต่ก็ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> สุดท้ายหรือเปล่ามาโอ้โหตำนานแล้วเว้ยโอ้โหตัวในตำนานมาแล้วบอสขาแดนเข้าผับไปมึงใส่แว่นด้วย โอ้ยเอาโอ้ดีนะครับเป็นตัว EVO แล้วนะครับมี skill แล้วนะก็ใช้ได้นะตัวนี้โอเค โหเปิดครั้งเดียวได้ตัวใหม่2ตัวเลยอะสุดยอดนะฮะ มาอีกสักรอบก็ได้นะครับนะใช้ตั๋วเปิดสักรอบก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวใช้ ruby เปิดอีกรอบหนึ่งตั๋วก่อน มาตั๋วมา อะไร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 อาปากอาปาก อัพโอ้โหกินารีโอ้โห ของฟรีคือของฟรีนะครับไม่เคยได้อะไรที่มันดีๆเลยต้องท่องอีกแล้วนะครับท่องคาถาก่อนอะไรวะเมื่อกี้ท่องคาถาว่าอะไรนะครับลืมแล้ว <laughs> อะไรวะ โอ้มารู้ก็กุยมารู้ก็กุยเพียงใช่หรือเปล่าวะน่าใช่ไป อีก150 เมตร ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้วนะครับโอ้ยมาแล้วโอ้ยัง ตัวแรกโอ้โหจุนโกะ ใช้ได้นะครับ7ดาวยังดี ตัวที่2อุ้ยล่าได้ครับล่าได้ไม่ต้องมา อับดุลลาคอนเฟ ตัวที่3มาไอโต้นี่มันปีที่แล้วนะครับเอามาทำไม ตัวที่4โอ้ยนักตกปลาก็ปีที่แล้วครับกิจกรรมโอ้ย ตัวที่ไหนละ5แล้วมั้ง โอ้ครั้งนี้แย่นะครับไม่ค่อยดีเลยห่วยแตกมาก อ่ะสุดท้าย โอ้โห ไป พอแล้วครับ5ดาวได้ตำนานมากเลยครับตำนานมาเต็มเลย อ่ะพอแล้วนะครับไอตัวสำรองเนี่ยพอละเก็บลูวี่ไว้เปิดเดือนหน้าดีกว่า แต่ใจจริงก็อยากจะเปิดอุปกรณ์นะแต่เห็นเขาได้กากๆกันนะครับ เปิดแล้วกลัวจะไม่ได้อะไรที่มันดีๆนะครับ ไอดีรองก็ยังไม่เปิดดีกว่านะครับเก็บไว้ก่อน เปิดแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไปเช็คของก่อน จริงอ่ะผมเปิดครั้งแรกก็พอแล้วจริงๆนะครับครั้งที่2มานี่ห่วยแตกมากมาตัวแรกครับจุนโกะ7ดาวนะแล้วก็เจสสิก้ากากๆนะบาร์นี่กากๆนะลินอานะครับ บอสเอโต้กากๆนะครับอับดุลลาครับโคดี้กิยาเลียครับแล้วก็ไอ้บอสไอ้ขาแดน แล้วก็ไอ้เอเลี่ยนครับเนี่ย Ranger เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนเอาตัวสัตว์ประหลาดนะครับเอาตัวมอนนะครับมาสร้างเป็น Ranger นะครับไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะโอ้โหใช้ได้เนี่ยพลังโจมตี โห100%โอ้โหแรงมากๆเลยนะครับอย่างซีซั่น2เลยเนี่ยเพราะตอนนี้ตัวซีซั่น2เนี่ยกลายเป็นกากนะครับค่อนข้างกากนะครับ skill กากมากๆนะครับแต่ตัวเนี้ยน่าจะใช้ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นสายความว่องไวด้วยนะฮะโหเร็วมากทั้งคู่เลยเนี่ยทั้งเดินแล้วก็โจมตี แล้วก็เลียวนาร์ดครับโอ้มองเผินนึกว่าเป็นกบเขียวเนี่ยเลียวนาร์ดสโนบอลนะครับเป็นสายไหวพริบนะครับหรือว่าเป็นสาย splash เป็นยังไงอะ skill เป็นไงอะ ฟันไลน์ครับอะไรวะพลังโจมตีคูณ 300% นะครับก็ใช้ได้นะใช้ได้นะครับมันดีตรงที่มันเป็นสาย stun นะครับอย่างกับไอตัว Machine เซลลี่นะครับไอตัวสีทองอ่ะเซลลี่ขี่เครื่อง Machine บาวนะครับไอตัวนั้นแต่ตัวนั้นมันเป็นสายว่องไวหรือเปล่า น่าใช่นะครับเป็นสายว่องไวแต่นี่เป็นสายไหวพริบนะครับ skill โหดกว่านะคูณต้อง3นะครับ ยิ่งเป็นไอดีรองแล้วเนี่ยยิ่งเก็บอีกนานเลยนะ <laughs> แล้วก็ได้ไอแซนดี้นะครับ นะแล้วก็เจมไอเจ้าไวร้าย แล้วก็เชลีน่าครับ ถือว่าดีนะได้ตัว7ดาวมาเลยใช้ได้นะครับ มีคาร่าที่เปิดรอบแรกนะครับแล้วก็แซนดี้ แล้วก็หมดแล้วอ๋อเขาแก้ปัญหาแล้วนะเพิ่งมาบอกตอนนี้นะผมก็เปิดไปแล้วแหละ คลิปมันยาวหรือยังไม่รู้นะครับไม่รู้ว่ายาวหรือยังนะครับ น่าจะยาวพอสมควรนะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปที่เปิด ID หลักเนี่ยจะอัพขึ้นใน part หน้านะครับหรือว่าคลิปต่อไปนะฮะก็ฝากคอยติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับพบเจอกันใหม่ครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย